วิ่งข้ามฝั่งอะไรเวนโดนกูแน่
ไหนพี่ไม่เห็นมันสักตัวแล้ว
ไปไหมไปข้างบนไหมไปข้างบนไหม
ไหน
มันอยู่ข้างบนเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ยตีหนึ่งที่ผมเห็นนะ
มันขึ้นไปบนนี้เหรอ
ไปชิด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 
เดี๋ยวผมมาชิดก่อนเดี๋ยวผมบอกเฮ้ยหมดแล้ว
One other squad left.
เอ้า
I don't mind those numbers.
ด้านไหนชนะวะเนี่ย
New kill leader?
มันน่าจะรีอ่ะ
Interesting.
เออ
6 คิว
เดี๋ยวพี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่เต็มเลย ในสโมก
อันติได้ปะโบอันติเลย
ไม่ในสโมกมันครับ
Fantastic.
เอาบัตรฮาวก่อนจะแตก
Hold on to your cod pieces. Motherload's dropping.
เฮ้ยไม่โดน อีก
Here comes the old knuckle cluster. Knuckle cluster out.
มันมีทางซ้ายด้วยนะ
Being shot at. Numpty spotted. Taking fire. I cracked an enemy shield.
ทางซ้ายวิ่งมา
Reloading. Numpty spotted.
ในนี้ มันอยู่นอกวง
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ตัว นี้ห
Change posse to here.
ลังหิน
Recharging shields.
มันมีตัววิ่งฉีกขวาไปด้วยนะพี่
อ่า
Enemy there. My favorite kind of they're shooting at me.
Cracked an enemy shield.
พอไพซอนจะตายนั่นแหละ
Comes the old knuckle cluster.
เอาทีละตัวก็ได้
We're not all in the ring.
เดี๋ยวคุม
Reload.
แม่งเอ้ยเอาไงเดี๋ยวมันแยกกันเหรอ
ช่างมันช่างมันพี่ดูตัวที่มันจะมาโอบเราอะ
อ๋อ สอง
They're shooting at me.
อุ้ยจะตาย
จะน็อกนะ
พี่จะตาย
บอล reset ก่อน
Recharging my shields.
Pulling the trigger. Egypt there.
Using a Phoenix kit.
ไอ้พวกข้างหลังจะมาเอาเราอะ
Recharging my shields.
เดี๋ยวตีเดียวเราอยู่ในวงอ่ะแม่งเอ้ยมันจะมาทางไหนวะเนี่ย
มันวิ่งขวาไปตอนนึงแล้ว
นี่ไง
สู้กับไอ้สัตว์
Reload.
Reloading.
Recharging my shields. The kill leader
นี่มันรีบใช่ป่ะ
Charging.
ตายเป็นตัวใช่ป่ะ
ใช่ใช่เกาะใหญ่ไม่มีด้วยแม่งเอ้ย
Taking fire.
Stand back, knuckle cluster's firing.
เนี่ยมันก็มาหา เรายังไงมันก็ต้องมาหาเรา
ใช่ใช่ใช่เก็บของกัน
ไอ้ข้างล่างนี่อยู่ไหนวะ
Flying me nut.
อยู่นี่ นะตัวหนึ่ง
What do you say we move here?
ไม่เห็นเลยตอนเนี้ย ไม่รู้แม่งวิ่งไปไหน
Firing.
Spotted a numpty over there.
ไปขวาแล้วพี่ละ
Launching me knuckle cluster.
โอเค
Spotted him.
โบเล็งตรงนู้นไว้เดี๋ยวพี่เอาตัวนี้เดี๋ยวพี่เล็งตัวนี้ไว้ก่อน
ตรงนู้นตรงนู้นตรง ได้
พี่ท็อปกับโบ
มันเข้าวงไปอ่ะพี่
เอาเหรอ
มันเข้าวงไปตรงนั้นอ่ะ
โอเค
ตรงหลังกลางเนี่ย
Reckon we should go here.
หลังกลางเนี่ย
เดี๋ยวขอดักตัวนี้
Numpty in our orbit.
อ่ะไปนี่ไปละ
We're all inside the ring.
Stand back, knuckle cluster firing. Dropping the mother load. Mind your heads.
Shop's open for VIPs only.
Launching knuckle cluster.
ก่อแตกไปหนึ่งอ๋อ อยู่ไกลนี่หว่า
Broke that enemy shield.
ก่อมันแตกไปหนึ่งแล้ว
You are coming home with me.
โบใจเย็นนะโบใจเย็นนะ
Reloading.
อะไรผมยังไม่รีบพี่ผมได้อยู่
They're shooting at me!
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นไหมยัง
Shields recharging.
พี่
อ้าวเฮียไปยิงโบทำไมวะน่ะ
ผมตรงนี้มันอยู่นี่สองตัวเลย
Spotted a wee hooligan.
Launching me knuckle cluster.
ที่จริงแล้วนะคำ บ้านนี้นะโบถ้าพี่ยิงมันก่อแตกหรือยิงมันน็อกอ่ะจะได้บุกได้
Let's go here.
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปช่วยผมได้อยู่ได้อยู่
Letting rip. We're not all
เจ็บหนัก
ว่าผมออก
shooting at me.
Recharging my shield.
โดนไปประมาณ80
ตัวซ้ายไม่เห็นนะผมเห็นแต่ตัวขวา
Deploying me knuckle cluster.
ชิบหายแล้วแม่งเอ้ยไม่มีไอ้นี่หรอ
Juicing me shields.
ไม่มีชิวใหญ่หรอ
ไม่ต้องไปวัดมัน
They're shooting at me.
ไม่มีชิวใหญ่อะ
The shield's recharging.
กูเหลือ สอง
1 minute and the ring's spitting distance,
ฟินิก หนึ่ง
สงสัยได้กลับอ๋อนี่
folks.
มาดิสัตว์รอมึงอยู่เนี่ยมันอยู่ในกลางวงนะพี่
Juicing me shields.
45 seconds, and the ring ain't far at all.
เราเล่นได้อยู่เราเล่นได้อยู่ไม่รีบไม่รีบ
มันจะมางัดผมตัวหนึ่ง
Recharging me shields.
There's someone over there.
มันออกขวาบ้านหลังนี้ตัวนึง
Fancy a wee stroll this way? I wonder what they found.
เดี๋ยวผมสร้างความได้เปรียบกัน มันมาหาผมแล้วตัวหนึ่ง มาหน่อยเดี๋ยวมาหน่อยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่ยิงค้ำไม่อยู่พี่ยิงค้ำไม่อยู่
Serving him a knuckle sandwich.
มันน่าจะยางหมดหรือ ว่า
Launching me knuckle cluster.
ถึงแสดงหมดพี่
มาแล้วหน้าผมหน้าผม
ครับ
Anyone up for some shopping? Grenade deployed. We're shooting.
โบโดนเหรอ
บ้านผมละบ้านผมแล้ว
พี่ท็อปมันชาร์จโบพี่ท็อปมันชาร์จโบ
Mother load's coming. Cover your stashes, eh?
อันติพี่โบไม่เป็นไรอันติพี่อันติพี่
ไปค่อยๆเล่นข้างบนข้างบนก็ได้
ค้ำข้างบนอยู่
Knuckle cluster out.
Arcstar out.
มันอยู่กี่ตัวโบ
สองตัวเลย
Grenade out. I cracked that shield. Arc star.
เจ็บมากตัวนึง
Being shot at. Unleashing my singularity.
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
Hurling Arc Star.
ตัวหนึ่งอยู่ห้องผม
Numpty here.
ยัดได้ยัดได้เหลือ ตัวเดียว
Rings close and closing in 45.
นะพี่ท็อปไม่ วะ
Moving time.
เออ
คืออะไรไล่หวดเลย
เออ
<laughs>
มาดิสัตว์
Eh? <laughs>
You are the Apex Champions.
ถือว่าโอเคนะเราแบบได้เปรียบแต่เราไม่นี่ไง
เออได้ได้สุดยอดตีโมชั่นหน่อยนึง
ไม่รีบ <laughs>
นี่ สู้